ก็ของสายแล้วตื่นได้แล้วมื้อคืนนี้หิมะตกสิพาไปเล่นหิมะกันไป
ฮะหิมะตกเหรอ ไปไปไป เองสวยไหม
สวยแล้ว
งั้นเราไปลุยกันเลย
ไปครับพี่น้องขออนุญาตพาเมียไปเล่นหิมะ จักมื้อก่อนครับมื้อนี้หยุดครับ ไป ตอนนี้บรรยากาศข้างบ้านผมนะครับปกคลุมไปด้วยหิมะ ผู้คนไม่มีเดินเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ติดลบสิบองศาครับ ผมก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกและเก็บไว้ ในยามที่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ก็ขวางมาถ่ายรูปให้เขาก่อนผัดกันถ่ายเร็ว ที่ตัวเองถ่ายให้เขาบ้างเอามุมนี้แหละ ถ่ายวิดีโอก่อนยังถ่ายรูปเออแบบนั้นละแบบนั้นละนั่นละ แอคท่าไปหลายท่าเลยนะแล้วถ้าถนัด เรายังถ่ายรูป <laughs> อ่านั่นละนั่นละ ปลาตัวเองหนาวมากแล้วไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไม่ไหวแล้วตัวเองลมแรงมากเลยกินมาม่าก่อนดีกว่า อุ้ยหนาวมากเลยมือเขาแดงหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ซดราเมียนดีกว่าเส้นใหญ่ดีลมแรงมากเลยอ่ะดีนะมีที่หลบด้วย ดีนะครับเกาหลีใต้มีที่หลบนะครับ มินิมาร์ทแถวบ้านนอกครับ เราจะมานั่งกินได้ครับเขาทำให้หลบลมครับ ต้องซดราเมียนอย่างเงี้ย เผ็ดร้อนรสเผ็ดที่สุดเลยนะเนี่ย เผ็ดที่สุดในเกาหลีแล้ว รสเนี้ยเส้นใหญ่เหนียวนุ่ม น่ารักกินหลายๆสิได้แก้หนาว
อืม อร่อย อร่อยมาก ตัวเองไม่กินเหรอ
บ่กินแล้วกินผู้ใดสิถ่ายเนาะหาว่า
อืมอร่อยไหม
แซ่บก็กินหลายๆโลด
เสร็จแล้วเรากลับห้องเลยนะ มันหนาวเกินไปอ่ะ ลมแรงด้วยอ่ะ
ก็หนาวนั่นแหละบัดนั้นฟ้าวคักได้ยินว่ามีหิมะ ชวนเราย้านแต่บ่ได้มา ทีหลังอย่าชวน